สนับสนุนโดย Subway Eat Fresh แคปซิก้าใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย การประชันความหล่อและเสน่ห์ของผู้เข้าแข่งขันในสัปดาห์นี้ ต่างวิเคราะห์วิจารณ์ตามบุคลิกของนักกีฬา คือพูดน้อยต่อยหนัก แบบตรงไปตรงมา ซึ่งผลการจัดอันดับในรอบแรกถูกถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันทำให้ในรอบที่ 2 นี้ พวกเขาทั้ง 4 คน การวิเคราะห์นั้นเริ่มจะจริงจังกับการจัดอันดับมากขึ้น โดยมีความเห็นของ commentator เป็นแนวทางในการจัดอันดับ เพื่อคว้าแจ็คพอต 100,000 บาทไปครอง พวกเขาจะทำได้หรือไม่ ไปติดตามชมกันเลยครับ
ลำดับที่แท้จริงเป็นอย่างไร แต่ก่อนไปฟังผลกัน เราขอขอบคุณ
AIS 3G 2100 ตัวจริงมาตรฐานโลก Toyota Vios อิชิตันออร์แกนิกกรีนที S ชาบูชิ ทุกคำหลากหลายอร่อยได้ไม่ซ้ำที่ชาบูชิ โยเกิร์ตดัชชี่ประโยชน์ดีๆ มีได้ทุกวัน แปรงสีฟันซิสเทม a ซอฟต์แอนด์สลิม คาโอ Essential Damage Care สีดูราคลีนออกซิเจนพลัสจาก TOA Subway Eat Fresh แคปซิก้าใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
ยังไงคะทำไมถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้ เพราะอะไร ไม่เชื่อพี่เปิ้ลหรอกที่พี่เปิ้ลเขาบอกว่าคุณต้องอยู่ที่หนึ่งอะติโต้
ผมเป็นอินดี้ครับไม่ค่อยเชื่อใครครับ
อ๋อ
อะไรนะอินดี้
เขาบอกเขาอินดี้เขาไม่ค่อยเชื่อใคร
แล้วทำไมติโต้ถึงคิดว่าน้องเขาอยู่น้องก้องต้องอยู่อันดับหนึ่ง
ไม่รู้ครับความคิดผมอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ
เพราะอะไรครับไม่
เพราะว่าไม่มีความคิดครับ
อยู่ดีๆก็สารภาพว่าอ๋อผมไม่มีความคิด
เดี๋ยวถามดิวหน่อยแล้วดิวคิดว่าทำไมน้องก้องต้องอยู่อันดับหนึ่ง
ทำไมถึงอันดับ
เธออยู่สี่ถูกแล้ว ทำไม
ทำไมอันดับหนึ่งที่ผมคิดนะหนึ่งอย่างที่เขาบอกก็
อย่างที่เขาบอก
อย่างที่เขาบอกว่าเป็นหุ่นนักกีฬานักกีฬาปิงปองเทเบิลเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเหมาะกับเขาและอีกอย่างเมื่อกี้ตอนแรกในใจผมคิดว่าคนนี้อยู่ที่หนึ่งแต่เมื่อกี้ผมพูดว่าเขาอินดี้ผมก็คิดว่าสมควรได้ที่สอง
คืออยู่ดีตีโต้ก็รู้สึกว่าอ๋อเมื่อกี้ตอนแรกรู้สึกผิดนิดนึงนะว่าเขาน่าจะอยู่ที่หนึ่งพอได้ยินคำพูดมันปุ๊บอ๋ออยู่แล้วดีแล้ว
ทำไมดิวไม่คิดว่าดิวไปอยู่ที่หนึ่งแทนเขา
ผมตายรังตรงนี้ดีกว่า
ตายรัง
เพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าวันนี้เรามาเอา
ตังค์
ชัดเจน
เอาละ
อาจารย์ขอจัดอะไรให้คุณแม่สักดอกหนึ่งก่อนได้ไหม
เอาได้กตัญญูเอาเลย
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยบอกแล้วว่ามีของบางอย่างที่อยากจะมอบให้น้องก้องเชิญทางนี้เลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยวเขาไม่ให้ไปแล้วจะเสียใจ
จัดให้แล้วก็มา
อะไรให้ทำอะไร
คุณแม่อยากให้อะไรน้องให้น้องหลับตาก่อนไหมล่ะ
ไม่อะ ลำบากใจไหม
นิดนึงครับ
เอางี้ต้องให้เลือกระหว่างหอมกับรดน้ำที่ฝ่ามือจะทำอะไร
มือไหนมือขวา
ได้ไหมครับ
คุณแม่ถ้าเขาไม่หอมคุณแม่คุณแม่ก็หอมเขาแล้วก็กลับที่กันดีกว่า
โชคดีนะลูก เดี๋ยว เทปนี้ไม่เอาตังค์เลย เอาตัวกลับบ้านกลับบ้าน
บัญชี
การจัดเรียงตามนี้ถูกหรือผิดครับมิสเตอร์บ็อกซ์
ผลการจัดอันดับของพวกคุณในรอบนี้ ถูกต้องครับ
ถูกต้องแบบนี้รับเลย
และแน่นอนว่าเราต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มนักกีฬารูปหล่อตัวจริงคุณก้องค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราคุยกันมาเยอะแล้วเราอยากรู้มากๆว่าคะแนนของพวกเขาเป็นยังไงคะพี่ฮองเต้
อ่ะ มิสเตอร์บอสครับขอคะแนนด้วยครับ
อันดับหนึ่ง ก้อง29คะแนน อันดับ2ตีโต้26คะแนน อันดับ3ตอด25คะแนน อันดับ4ดิว20คะแนน
ดิว อย่างน้อยเธอก็ขึ้นเลข2นะ
บอกกลุ่มไม่มีใครน่าเกลียดเลยนะ
โอเคนะวันนี้เงินก็ได้20ด้วยสุดยอดเลย
นี่ ดูจากทรงแล้วน่าจะได้สัก10กว่าเนาะ
ทะลุมา20นี่ก็เหนือความคาดหมายมากแล้ว
เอ้า
อยากรู้มากว่าคุณผู้หญิงที่ให้คะแนนเสียงคุณก้องเนี่ยเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงชอบเดี๋ยวเราไปถามเขาสักหน่อยดีกว่า
ใครเลือกคุณก้องยกมือ
ขอถามก่อนเลยว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงได้เลือกให้คะแนนกับคุณก้องคะ
ครับ
ก็เลือกพี่ก้องเพราะว่า พอเปิดกล่องออกมาก็ดูแบบแตกต่างคือแบบตัวเล็กน่ารักดีชอบผู้ชายแบบน่ารักอะค่ะดูบ่อยไม่เบื่อ
ขอคนที่ลงคะแนนให้ดิวดีกว่าเพราะอะไร คุณถึงได้
เลือกผู้ชายคนนี้
สงสารเขา
อะไรเขาน่ารักนะ
คุณถึงได้เลือกดิวค่ะ
ครับ
ค่ะพี่เขามีเสน่ห์ดีค่ะน่ารัก ขี้เล่นค่ะ
ชอบตรงไหนมากที่สุดอะชอบคำพูดไหนของเขามากที่สุด
ชอบคำว่าถุย
ติดตามความเคลื่อนไหวของทางรายการได้นะคะผ่านทาง www.ais.co.th/10minutesboxthailand หรือว่าจะคุยกันสดๆได้ทางแอปพลิเคชัน Chatterbox ค่ะ
และยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ที่ www.facebook.com/10minutesboxthailand แล้วเราจะกลับมาตามหาหนุ่มหล่อสาวสวย
หรือว่าหนุ่มสวยสาวหล่อที่เป็นตัวจริงรวมไปถึงทีม commentator ฝีปากมาตรฐานโลกของเราได้ในซีซั่นหน้า
กับ 10 Minutes Box
Thailand
จดใจ The Moment 4 โดยแลคตาซอย เชิญคุณร่วมส่งหนังสั้นเข้าประกวดในหัวข้อรักไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ชนะ 4 ทีมสุดท้ายจะได้เงินรางวัลรวม 200,000 บาท และร่วมผลิตหนังสั้นกับ 4 ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง จดใจ The Moment 4 โดยแลคตาซอย สนับสนุนโดยแลคตาซอยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง 10 Minutes Box Thailand.